พลเอกประยุทธ์ ลูกสมุนบริวารเครือข่ายเผด็จการของท่านสวที่มาจากการลากตั้งแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นเผด็จการในขณะนั้นไม่สามารถที่จะทานกระแสของพี่น้องประชาชนได้ สวัสดีครับท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านครับ ผมไทยกรพลสุวรรณก็จะมาพบกับท่านพี่น้องที่เคารพ เพื่อที่จะสรุปสถานการณ์หลังการชุมนุมในวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมา วันนี้ก็ปรากฏชัดแล้วนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และสมุนบริวารในเครือข่ายเผด็จการของท่าน ได้พ่ายแพ้ทางการเมืองอย่างชัดเจน กระแส ลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตย กระแส ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญกระแส ให้ยุบสภาหลังแก้ไขรัฐธรรมนูญเสร็จ กลายเป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะทำอย่างไร จะซื้อเวลาต่อไปได้หรือไม่ เพราะในวันจันทร์นี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้าน ก็จะยื่นญัตติด่วนเพื่อให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถึงแม้จะมีวุฒิสมาชิกบางท่านมาคัดค้านไม่ยอมให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ ไม่ยอมให้มีการตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากพี่น้องประชาชนขึ้นมา แต่ผมก็บอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายได้เลยนะครับว่า พลเอกประยุทธ์ ลูกสมุนบริวารเครือข่ายเผด็จการของท่านสวที่มาจากการลากตั้งแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นเผด็จการในขณะนั้น ไม่สามารถที่จะทานกระแสของพี่น้องประชาชนได้ โดยเฉพาะข้อเรียกร้องที่สำคัญของคณะประชาชนปลดแอก ที่ให้เวลาสมาชิกสภา วุฒิสภาทั้ง250คน ต้องลาออก จากตำแหน่งภายในเดือนกันยายนนั้นก็เป็นการบีบรัดคือปิดทางถอยของเผด็จการประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างชัดเจน ถ้าหากไม่มีการปฏิบัติตาม กระแสพี่น้องประชาชนก็จะลุกลามบานปลายใหญ่หลวงกว่านี้ ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ เราคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการปกครองตลอดระยะเวลา6 ปีกว่าที่พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำนั้นได้สร้างความเสียหายใหญ่หลวง ต่อประเทศชาติและประชาชน กระบวนการที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องก่อนการยึดอำนาจในวันที่ 22 พฤษภาคมนั้น ก็แทบไม่ได้มีการลงมือปฏิบัติแต่อย่างใด โดยเฉพาะการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง กลายเป็นเรื่องลวงโลกกลายเป็นวาทกรรมลวงโลกไม่ว่าท่านจะตั้งสภา ที่จะมาปฏิรูปประเทศเสียเงินหลายพันล้านบาทก็ไม่มีอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน วันนี้จึงไม่มีใคร ให้ความเชื่อถือ กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะอีกแล้ว ในระยะเวลาอีกไม่นานนั้น ถ้าหากว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะยังแข็งขืนดื้อดึงต่อไป กระแสที่จะเกิดขึ้น เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จะต้อง ตัดสินใจทางการเมือง หรือเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์สละจากอำนาจ จะถาถมเข้ามาดุจ กระแสคลื่นสึนามิ ภาพในอดีตเหตุการณ์ 14 ตุลาคม 2516 ก็จะย้อนกลับมาอีกครั้ง ผมเคยพูดกับพี่น้องประชาชนแล้วว่า โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบ 6 ตุลาคม 2519 นั้นแทบจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น วันนี้ถ้าหากพี่น้องนักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนยังยึดมั่นในแนวทางสันติ ไม่มีการใช้ความรุนแรงในการเรียกร้อง อยู่อย่างสงบยื่นเงื่อนไขที่เป็นสากลในด้านประชาธิปไตยแล้วไม่มีทางเลยที่จะมีผู้ถืออาวุธคนใดกล้าที่จะลงมือ เพื่อที่จะฆาตกรรมหมู่กลางเมืองเหมือนปี 2519 อีกแล้ว ก็ให้กำลังใจครับกับพี่น้องประชาชนที่มาเรียกร้องประชาธิปไตยอีกไม่นานครับชัยชนะจะเป็นของประชาชน วันนี้พบกันแค่นี้ก่อนครับมีโอกาสจะมาสรุปสถานการณ์ให้ท่านฟังอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน